กราบเรียนครับพี่น้องร่วมชาติแล้วก็ฝากถึงรัฐบาล แล้วก็ฝากถึงสำนักพุทธศาสนา แล้วก็กราบเรียนพระมหาเถระคณะผู้ปกครองสงฆ์ เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์จะจับสึกพระสงฆ์ได้ข่าวว่าจะมีข่าวแว่วๆว่าจะจับสึกพระสงฆ์ 2-3 รูป อ้างว่าทำผิด ธรรมวินัย ผมถามหน่อยว่าผิดธรรมวินัยหรือผิดใจนักการเมืองกันแน่นะครับ ได้ข่าวว่ามีคนจะชงให้สึกพระดังๆ2รูปนะครับ ก็มีหนึ่งก็คือนักร้องก็ชงจะให้ฝึกพระมหาสมปองนะฮะ แล้วก็ นักการเมืองสาย แขกเขายาวก็จะชงให้สึกพระทิพยพรหม ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับท่านมหาเถรสมาคมแล้วก็เรียนคณะ สำนักพุทธศาสนานะครับ พระสงฆ์นะมีสิทธิอย่างน้อย2ข้อนะครับ พระสงฆ์มีสิทธิอย่างน้อย2ข้อที่กฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครองนะครับท่านฟังให้ดีนะครับ ถ้าท่านสึกพระสงฆ์โดยไม่มีเหตุผลหรือไปล่วงเกินพระสงฆ์เนี่ยนะ ท่านจะโดนมาตรา157นะครับอย่าลืมนะครับใครก็ตามรังแกสงฆ์สึกพระสงฆ์ โดยไม่ผิดธรรมวินัยนะท่านจะเจอมาตรา157นะครับ ฟังไว้ด้วยครับสำนักพุทธแล้วฟังไว้ด้วยนะครับ พระมหาเถรสมาคม เพราะมหาเถรสมาคมนี้ก็เปรียบเสมือนข้าราชการสงฆ์ดูแลสงฆ์ปกครองสงฆ์ ถ้าใครสึกพระสงฆ์ นอกเหนือธรรมวินัยท่านจะเจอมาตรา157นะครับ ข้อที่1นะครับพระสงฆ์ต้องได้รับสิทธิคุ้มครองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ พระสงฆ์เป็นประชาชนคนหนึ่ง ต้องได้สิทธิตามรัฐธรรมนูญคือมีสิทธิเสรีภาพ ประพฤติปฏิบัติตาม หลักความเชื่อหลักความสอนของศาสนาของตนของตน เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นิกายใด นักบวชนิกายใดหรือไม่นับถือศาสนาใดแต่ไปเชื่อลัทธิใด ที่ไม่ขัดแย้งต่อความสงบสุขของประชาชน ไม่ขัดแย้งต่อความมั่นคงของชาติมันเป็นสิทธิประชาชนของเขา วันนี้พระสงฆ์ทำขัดใจนักการเมือง แต่ไม่ได้ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ผิดกฎหมายบ้านเมืองถ้าใครจับสึกพระสงฆ์นะท่านจะเจอมาตรา157นะครับ ข้อที่2ท่านเอาพรบสงฆ์มาปิดปากพระสงฆ์ห้ามพระสงฆ์ยุ่งเกี่ยวการเมือง คำว่าพระสงฆ์ยุ่งเกี่ยวการเมืองคุณเอาขอบเขตมาตรงไหนเป็นขอบเขตพระสงฆ์ห้ามยุ่งเกี่ยวการเมือง พระสงฆ์ชมรัฐบาลว่าดีทำดียุ่งเกี่ยวการเมืองเปล่า พระสงฆ์ให้กำลังใจรัฐบาลว่าทำถูกทำดีเกี่ยวการเมืองไหมยุ่งเกี่ยวการเมืองเปล่า พระสงฆ์ติติงการเมืองว่าทำไม่ดีทำผิดหลักธรรมผิดหลักคำสอนพุทธเจ้ายุ่งเกี่ยวการเมืองเปล่า พระสงฆ์เป็นผู้ทรงธรรมวินัยย่อมมีสิทธิ์พูดชี้แนะสิ่งที่ถูกที่ผิดของสังคม ไม่ใช่พระสงฆ์อย่างเดียวนะครับประชาชนทุกคนที่พบเห็นสิ่งไม่ดีไม่งามที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยเขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ทางนั้น ในฐานะประชาชน พวกคุณกินเงินเดือนกินภาษีของประชาชนคุณทำประเทศปู้ยี่ปู้ยำมาชิบหายตั้ง7 ปีนั่นน่ะ เขายังยอมทนให้คุณอยู่เลย เขาวิพากษ์วิจารณ์คุณเล็กน้อยแค่นี้คุณทนไม่ได้เหรอมันบอบบางขนาดนั้นเหรอ คุณจำไว้นะนักการเมืองทั้งหลายนักปกครองประเทศทั้งหลาย พวกคุณทำประเทศฉิบหายมา7 ปีเนี่ยเขายังทนได้เลย พระสงฆ์องค์เจ้าก็เดือดร้อนประชาชนก็เดือดร้อนเขาวิพากษ์วิจารณ์คุณแค่นี้คุณรับไม่ได้เหรอรับไม่ได้ก็ลาออกไปเพราะคุณมันห่วยแตกจริงๆนะขนาดมาตรฐานการแพทย์เนี่ยนะ มาตรฐานการแพทย์เนี่ยมันต้องสูงกว่ามาตรฐานการบินมันต้องสูงกว่ามาตรฐานวิศวกรรมศาสตร์ มาตรฐานการบินมาตรฐานวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเขาใช้มาตรฐาน 80% นะครับ แต่เรื่อง safety เรื่องความปลอดภัยเขาใช้ 200% นะครับวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเขา safety factor อย่างน้อย2 เท่า การบินก็เหมือนกัน safety factor อย่างน้อย2 เท่าเครื่องบินก็มี2เครื่องยนต์ระบบนำร่องก็มี2ระบบเรดาร์ก็มี2ตัวเครื่องมือสื่อสารมีเป็น4ตัวเป็น10ตัว ระบบทุกระบบมี safety factor อย่างน้อย2 เท่าตลอด แต่มาตรฐานการแพทย์ของไทยเป็นยังไงยุครัฐบาลประยุทธ์ ซีโนแวคมาตรฐาน 50% คุณเอามารักษาประชาชนได้ยังไง safety factor ชิบหายเลย100คนตายแล้วกี่คนไปวิจัยดูนะครับซีโนแวคเนี่ยนะฉีดไปแล้ว100คนตายกี่คนไปวิจัยดู มาตรฐานการแพทย์ความปลอดภัยมันตั้ง 100% ความเชื่อมั่นไม่ควรต่ำกว่า 80% คุณเอาซีโนแวค 50% มารักษาประชาชนได้ยังไง คุณเอามาตรฐานความเชื่อมั่นไม่ถึง 90% มาดูแลประชาชนได้ยังไง ความปลอดภัยไม่ถึง 100% คุณมารักษาประชาชนได้ยังไงรัฐบาล 50% มาตรฐาน 50% ออกไปเถอะ และนี่ได้ข่าวจะจับสึกพระสงฆ์อย่าไปยุ่งกับพระสงฆ์เอาตัวให้รอดก่อนพวกคุณเอาตัวให้รอดก่อนอย่าไปยุ่งพระสงฆ์ เดี๋ยวชาวพุทธจะลุกฮือทั้งประเทศแล้วคุณจะซวย ฝากไว้ด้วยนะครับพระสงฆ์ต้องมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญในฐานะประชาชนคนหนึ่งพรบสงฆ์ต้องไม่ขัดแย้งต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ พระสงฆ์ต้องมีสิทธิเสรีภาพประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยเทศนาสั่งสอนคนไม่ได้เทศนาเอาใจคนนะครับ พระสงฆ์ต้องเทศนาสั่งสอนคนในสิ่งที่ถูกก็ถูกผิดก็ผิดต้องวิพากษ์วิจารณ์ถูกผิดได้ดำคือดำขาวคือขาวพระสงฆ์ไม่มีหน้าที่ต้องเทศเอาใจใครนะครับเพราะรัฐบาลท่านรับไม่ได้ก็ลาออกไปครับสวัสดีครับ